สำหรับตอนที่ สาม นะคะ เป็นเรื่องของการเกิด เดดล็อก ค่ะนะคะ เดดล็อก คืออะไรนะคะ เดดล็อก จะเป็นลักษณะของเหตุการณ์นะคะที่ process เนี่ยต่างมีการรอคอยทรัพยากรของกันและกันนะคะ จนทำให้ทำงานต่อไม่ได้เลยนะคะ ยกตัวอย่างอย่างในภาพเนี่ยค่ะ สมมุติว่าอย่างรถนะคะที่ต้องการมาดูที่เบอร์หนึ่งนะคะ ที่รถที่ต้องการเลี้ยวเข้าซอยที่สองอะค่ะ อยากจะเลี้ยวเข้าซอยที่สอง แต่ก็จะติดรถที่ที่ขวางทางอยู่ใช่ไหมคะ ในขณะที่ในเลขสองเนี่ยรถที่ต้องการเลี้ยวขวาเข้าในซอยที่สอง ก็ติดเหมือนกันนะคะ ติดรถที่ต้องการเลี้ยวเข้าซึ่งกันและกันทำให้การจราจรติดขัดแล้วก็ทำอะไรไม่ได้ อันนี้เป็นตัวอย่างของการเกิด เดดล็อก นั่นเองนะคะ โดยที่ลักษณะของการเกิด เดดล็อก เนี่ยมันจะมีเงื่อนไขอะค่ะที่ทำให้เกิด เดดล็อก ได้อยู่ สี่ แบบค่ะนะคะ แบบแรกเราเรียกว่า mutual exclusion ก็คือใช้ทรัพยากรร่วมกันไม่ได้นะคะ หรือเป็นแบบที่สอง hold and wait คือมีการถือครองทรัพยากรอันหนึ่งแล้วก็รอคอยอีกอันหนึ่งนะคะ แล้วก็แบบที่ สาม เป็น no preemption นะคะ คือแย่งชิงทรัพยากรคืนไม่ได้ preemption ก็จะมาจากคำว่าที่เป็น preemptive scheduling อะค่ะ คือไม่ให้มีการแย่งคืนนั่นเองนะคะ ส่วน circular เอ่อ circular wait นะคะ อันนี้จะมีการรอคอยเป็นวงกลม คือต่างรอคอยซึ่งกันและกันนะคะ ลองสังเกตภาพนะคะ deadlock state นะคะ เรามี process หนึ่ง เรามี process สอง ใช่ไหมคะ จะสังเกตเห็นว่า process หนึ่งเนี่ยก็จะมีการรอคอย process รอคอย resource สอง หรือทรัพยากรเบอร์ สอง ซึ่งทรัพยากรเบอร์สองเนี่ยถูก assign ให้ process สอง ใช้อยู่ ดังนั้นก็ต้องให้ process สอง ใช้ให้เสร็จแล้วก็ปล่อยออกมา แต่ว่าในขณะที่ process สองอะค่ะนะคะถูก assign ให้ใช้ให้ใช้ resource สอง ใช่ไหมคะ แต่ว่า process สองเนี่ยก็มีการรอคอย resource หนึ่ง ซึ่ง resource หนึ่ง ก็ถูก assign ให้กับ process หนึ่ง มันก็จะมีการรอคอยเป็นวงกลมแบบลักษณะแบบนี้ค่ะนะคะ เมื่อเกิดเหตุการณ์หรือเงื่อนไขทั้ง สี่ ลักษณะเงื่อนไขนี้พร้อม ๆ กันนะคะ เราก็จะทำให้เกิด เดดล็อก เกิดขึ้นนะคะ ก็วงจรชีวิตนะคะที่เป็นการใช้ทรัพยากรหรือ Resource Life Cycle นะคะ มันจะมี สาม ขั้นตอนด้วยกันนะคะ เริ่มตั้งแต่การ request หรือร้องขอการใช้ทรัพยากรนะคะ แล้วก็เมื่อร้องขอแล้วมีสิทธิ์ใช้ก็ use เลยค่ะ ก็คือเข้าใช้งาน พอใช้งานเสร็จก็จะต้องมีการปล่อย ปล่อยคืนหรือ release เพื่อให้ process อื่นเข้าใช้ทรัพยากรต่อไปได้นะคะ ทีนี้เรามาดูกราฟจัดสรรทรัพยากรนะคะ หรือเราเรียกว่า resource allocation graph นะคะ หรือเรียกย่อๆว่า อาร์ เอ จี เรามาดูสัญลักษณ์อะค่ะ ปกติที่เป็นกราฟนะคะ ก็คือถ้าสัญลักษณ์ที่เป็นแบบวงรี ก็คือเราจะหมายถึง process แต่ถ้าสัญลักษณ์ที่เป็นแบบสี่เหลี่ยมนะคะ ก็คือจะเป็นแบบทรัพยากรหรือตัว resource นั่นเอง จากภาพที่สามอะค่ะ ถ้าเป็น process แล้วก็มีลูกศรไปหาทรัพยากร แบบนี้แปลว่า process นะคะ มีการ request หรือมีการร้องขอนะคะ แล้วก็รอคอยทรัพยากรที่จะใช้นะคะ ส่วนแบบที่ สี่ ก็จะเป็นรูปวงรี เป็นรูปสี่เหลี่ยม แล้วก็ชี้ลูกศรเข้าหาวงรี นั่นแปลว่า process ได้ถือครองทรัพยากรหรือมีการ assign เรียบร้อยนะคะในโดยที่การวิเคราะห์หรือ deadlock เนี่ยค่ะด้วยกราฟเนี่ยเราจะสังเกตเห็นว่าถ้ากราฟเนี่ยมันจะไม่มีเป็น cycle ค่ะ แปลว่าจะไม่มีโอกาสเกิด deadlock นั่นเองนะคะซึ่งกลยุทธ์ของการจัดการ deadlock อะค่ะก็จะมีอยู่ลักษณะ สาม แบบนะคะ ไม่ว่าจะใช้การป้องกันหรือ prevention โดยที่ทำลายเงื่อนไขไอ้สี่เงื่อนไขที่ทำให้เกิด deadlock ได้นั่นเองนะคะ หรือว่าเป็นการหลีกเลี่ยงนะคะ โดยรักษาสถานะปลอดภัยหรือว่า safety state ไว้ หรือแบบที่ สาม ก็คือตรวจสอบแล้วก็กู้คืน ซึ่งแบบนี้ค่ะเราจะเหมือนกับเรายอมให้เกิด deadlock ไปก่อนนะคะ แล้วเราค่อยมา detect หรือตรวจสอบว่ามีการเกิดกราฟรอคอยไหม ถ้ามีหรือพบวงจรรอคอย เราก็ค่อยมา recovery หรือว่ามีการกู้คืน โดยที่ยกเลิก process ไปนะคะ มาดูตัวแรกค่ะ ก็คือ deadlock prevention เป็นการป้องกันนะคะ ก็คือใช้ลักษณะของการทำลายเงื่อนไขข้อใดข้อหนึ่งก็พอแล้วค่ะ มันก็จะทำให้ไม่มีการเกิด deadlock นะคะ ซึ่งถ้าเป็นแบบเงื่อนไขอันแรก mutual exclusion ที่ไม่อนุญาตให้ใช้ทรัพยากรร่วมกันใช่ไหมคะ นั่นก็แปลว่าเราก็คือยอมให้ใช้ทรัพยากรร่วมกันได้นั่นเอง แต่ถ้าเป็น hold and wait ที่มีการถือครองทรัพยากรหนึ่งแล้วก็รอคอยอีกอัน นั่นก็คือเราก็ให้ใช้ทรัพยากรร่วมกันนะคะ ส่วนถ้าเป็นแบบ no preemption คือแย่งชิงทรัพยากรคืนไม่ได้ ก็คือเราก็ยอมให้แย่งชิงได้นะคะ ถ้ามีการรอคอยเป็นวงกลมแล้วก็ป้องกันการเกิดวงจรรอคอยนะคะ แบบนี้เป็นวิธีการป้องกันคือพยายามให้มีทำลายเงื่อนไขข้อใดข้อหนึ่งก็โอเคนะคะ แต่ถ้าเป็นแบบที่ สอง คือเป็นการ avoidance ก็คือการหลีกเลี่ยงนะคะ การหลีกเลี่ยงให้เกิด deadlock แปลว่าระบบอะค่ะจะต้องมีการตรวจสอบก่อนนะคะว่าทรัพยากรเนี่ยปลอดภัยไหมอยู่ใน safe state ไหม โดยปกติแล้วก็จะใช้ Banker algorithm นะคะ ซึ่งเป็นอัลกอริทึมยอดนิยมเลยค่ะ ที่ใช้ในการหลีกเลี่ยง deadlock นะคะ ก็จะมีอยู่ สาม สาม ลักษณะก็คืออาจจะเป็นลักษณะที่เป็นกำหนดจำนวนทรัพยากรสูงสุดนะคะ ที่แต่ละ process อาจจะต้องการนะคะ หรือมีการติดตามจำนวนทรัพยากรนะคะ ที่แต่ละ process กำลังถือครองอยู่นะคะ หรือติดตามจำนวนทรัพยากรที่ว่างอยู่ในระบบแบบนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูอันสุดอันที่ สาม นะคะ deadlock detection หรือการตรวจสอบนั่นเองนะคะ โดยที่แบบนี้ค่ะจะเป็นการปล่อยให้เกิด deadlock นะคะ แล้วเราก็ใช้ระบบตรวจสอบนะคะ เราเราจะใช้เทคนิคที่เราเรียกว่ากราฟรอคอยหรือ wait for graph ลองสังเกตกราฟด้านซ้ายนะคะ คือกราฟจัดสรรทรัพยากร ในภาพอะค่ะ ตัวตัววงกลมที่เป็น P เนี่ยก็คือตัว process ใช่ไหมคะ ส่วนตัวสี่เหลี่ยมที่เป็น R อันนี้เราเรียกว่า resource หรือทรัพยากร เราจะสังเกตเห็นว่ากราฟด้านซ้ายอะค่ะ กราฟจัดสรรทรัพยากรเนี่ย พอเราเอาสี่เหลี่ยมหรือหรือที่เป็น resource ออกนะคะ แล้วก็ยุบรวมลูกศรนะหรือตัว P เข้าด้วยกันนะคะ เราจะสังเกตเห็นว่าจากเดิมนะคะ พี หนึ่ง พี สอง ที่ถูกเชื่อมกันด้วย อาร์ หนึ่ง ก็จะถูกเข้าหาโดยตรงใช่ไหมคะ พี หนึ่ง ส่งลูกศรไปที่ พี สอง ส่วน พี สอง กับ พี สาม ที่เชื่อมกันด้วย อาร์ สี่ พอเอา อาร์ สี่ ออกก็ พี สอง เชื่อมหา อาร์ สาม เอ่อ พี สาม โดยตรงนะคะ พี สาม กับ พี สี่ ก็เชื่อมกันได้โดยตรง พี สี่ กับ พี หนึ่ง อย่างนี้ค่ะ เริ่มเกิดเป็นวงจรเอ่อวงจรรอคอยหรือกราฟรอคอยใช่ไหมคะ แบบนี้เกิดเป็น circle นะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จะมีสิทธิ์เป็นลักษณะของ deadlock นะคะ แต่ว่าในภาพเป็นการลักษณะบอกว่าเราจะทำกราฟจัดสรรทรัพยากรให้เป็นกราฟรอคอยได้อย่างไรนะคะ ทีนี้พอเราตรวจสอบแล้วถูกไหมคะ เราใช้การตรวจสอบ พอเราพบอะค่ะ เราก็จะต้องทำการ recovery นะคะ ก็คือการยกเลิก process นะคะ โดยที่ก็จะยกเลิก process ทั้งหมดไปเลยก็ได้ หรือยกเลิกทีละงานก็ได้ จนกระทั่งหาย deadlock ไป หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือการแย่งชิงทรัพยากรหรือ resource preemption นะคะ ก็คือเลือกเหยื่อที่เราเรียกว่า victim มา แล้วเราก็ทำการ rollback นะคะ ย้อนกลับ แล้วก็ระวังไม่ให้เกิดภาวะอดอยากหรือ starvation นะคะ ก็บทสรุปนะคะในเรื่องของ deadlock นั้น แล้วก็เชื่อมโยงไปสู่เรื่องของเรื่องของเรื่องแรกนะคะ ที่เป็นการจัดเวลา ซี พี ยู อะค่ะ มันมีความต่อเนื่องกัน คือถ้าเรามีการจัดสรรเวลาใช้ ซี พี ยู ที่ดีนะคะ ก็จะทำให้ลดปัญหาคอขวดได้ แต่ว่าก็ยังคงต้องระวังเงื่อนไขไอ้สี่เงื่อนไขนะคะ ที่จะทำนำไปสู่ deadlock นะคะ แล้วก็จะมีลักษณะที่เราเรียกว่าเป็นการเมินเฉยต่อ deadlock อยู่นะคะ ก็คือเป็น ostrich algorithm ซึ่งในระบบปฏิบัติการทั่วไปอะค่ะ เรามักจะนิยมแบบนี้ก็คือเราเราสนไม่สนใจคือเรายอมให้มันเกิด deadlock ได้นะคะ เพราะว่าบางครั้งมันก็เกิด deadlock ยากมาก เราก็ไม่ต้องไปไปลงทุนอะไรกับการป้องกัน แล้วก็การกู้คืนอะไรต่างๆนะคะ ก็คิดว่าบทสรุปสำหรับหน่วยที่ สิบ นะคะ ทั้งเรื่องการจัดสรรทรัพยากร แล้วก็การเกิด deadlock นะคะ ก็คิดว่าจะทำให้นักศึกษาเข้าใจในบทเรียนได้มากขึ้น อย่างไรก็ตามนักศึกษาลองไปทำแบบฝึกหัดลองทบทวนในแบบฝึกก่อนเรียนและหลังเรียนนะคะ จะได้เข้าใจมากขึ้นค่ะ